ขิงแฟนเก่าของตูนบอดี้สแลมค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านของขิงไปเริ่มต้นกับคนที่ใช่แล้วแหละค่ะสำหรับทางด้านของขิงทัศนพันธ์หรือที่หลายคนรู้จัก เธอเคยเป็นอดีตหวานใจของนักร้องหนุ่มพี่ตูนบอดี้สแลมแม้ว่าตอนนี้ทั้งสองคนต่างมีชีวิตเป็นของตัวเองในช่วงคบหากันบอกเลยว่าน่ารักมากเลย สาเหตุที่พวกเขาจำใจต้องจบกันก็ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทางด้านของอีกคนหนึ่งนะคะกำลังเข้าสู่ประตูวิวาห์แถมยังเตรียมเรือนหอไว้เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งฝ่ายหญิงเคยออกมาพูด พอนานเข้าเนี่ยเราก็เริ่มเข้ากันไม่ได้ ส่วนมือที่3เนี่ยไม่ขอตอบ เรายังเป็นเพื่อนที่ดีให้กัน เรื่องที่ฝ่ายชายเคยพูดว่าน้อยใจเวลาไม่สบายสาวขิงไม่เคยคิดมาดูแลโดยเธออธิบายเรื่องนี้ว่าไม่จริงเลย เราไปตลอดบ้านที่เคยเตรียมไว้จะสร้างก็ได้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว เพราะตอนหน้าที่ดินเนี่ยเป็นชื่อของสองคน ยอมรับห่วงตูน คนเคยรู้จักและผูกพัน คบกันมาแต่ลิมิตน้อยลง รู้สึกดีด้วยแม้ว่าไม่ได้อยู่ในฐานะแฟน แต่ด้วยความที่สุขภาพเขาไม่ค่อยดีมากนัก ตอนนี้หนุ่มตูนเรียกได้ว่าเป็นทั้งพ่อและสามีที่เก่งมาก เพราะภรรยาสาวเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาเติมเต็มความสุขให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี กับล่าสุดนี้นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางด้านของขิงด้วยแหละค่ะ เพราะว่าเธอเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละค่ะ